ทีวี รีวิวห้ามกดติดตามคนอะ
skin ใหม่อะที่ผมสร้างเองนะ
นี่แล้วผมแบบมีคนหนึ่งฮะแม่ง กดไอ้นี่ผมไอ้น่ะที่ผมกดอยู่ เนี่ยที่ผมกดอยู่ปุ่มสีฟ้า ไอ้รูป ลูกโป่งลงอ่ะเออเนี่ย เพื่อนเพื่อนผมเป็นไรไม่รู้แม่งมากดให้ โคตรกวนตีน ซึ่งเขาก็พิมพ์คำหยาบมาด้วยแต่ผมลบไปแล้ว
ซึ่งขาผมเอามาจากสตีฟ
เขาลงมาคลิปนี้แหละ
แต่งจากสตีฟนิดนึง
ซึ่งเขาก็เป็นนัก cast เกมเหมือนกันนะ ซึ่ง แม่งเพื่อนกันมากดแบนให้ดีมาก ไม่ใช่ไป กดห้ามกดติดตามเขาอะ แม่งมากดแบนผมผมกดไลค์มันทุกคลิป แม่ง กดไลค์ให้ทุกคลิป แม่งดูที่มันทำกับผม เนี่ยฮะยังมากดติดตามให้เขาอะแม่งอุตส่าห์กดติดตามให้ทุกคลิป อ่ะนี่ดู ดู ดู หมดแล้วทุกคลิป แม่ง เพื่อนกันแม่งไม้นี่กดแบนให้ดีมาก เราจะไปกดติดตามให้มันกดไม่กด เนี่ยดูผมกดให้มันทุกคลิป ไม่มีคลิปไหนที่ผมไม่กดเพราะเป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกันเลยนะ เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนซี แม่งแล้วมา แบบ อุตส่าห์กดติดตามให้ทุกคลิป แล้วมาดูมันทำกับผม เนี่ย กดหมดอ่ะ แล้วเขาดูไม่ไม่กดไลค์ให้ผมด้วยผม เพื่อนสนิทกันอะไรนี่มันไม่ใช่เพื่อนสนิทกันแล้วนี่มันศัตรูกันชัดๆเนี่ยดู เนี่ยผมก็กดไลค์ให้มันทุกคลิป ถ้าคนถ้าเขามาดูอะ เขาต้องเชื่อ มากดแบนให้ผมอะ ซึ่งคลิปนี้อย่าไปกดติดตามให้เขานะอย่าไปกดอย่าไปกดให้มัน โอ้ย แล้วผมอุตส่าห์ตั้งใจอัดคลิป แต่แม่งโชคดีนะมันเปิดเทอมไม่งั้นผมไปมีเรื่องกับมันละ
ร้อยกินหลุด
ไทยประกันชีวิตจะพาคุณไปตามอำเภอไทย
กดไลค์หมด
วันนี้เราจะไปกันที่เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร
ทุกคลิปเลย ทุกคลิป นี่ดูกดไลค์ทุกคลิปแล้วมันดูมาทันกับผม
ที่บ้านของคุณสุมาลี ลูกค้าไทยประกันชีวิตและความประทับใจจากไทยไลฟ์การ์ด
แม่งไม่กดให้ อืมเดี๋ยวจะฆ่าทิ้ง
ตัวแทนเขาก็มาชวนพี่ให้เป็นสมาชิกไทยไลฟ์การ์ดครั้งแรกก็เซอร์ไพรส์มาก
เนี่ยดูมันกดไลค์ให้หมดอ่ะ
คนไปนครนายกก็เลยสนใจอยากจะไป ก็เลยไปแลกแต้มกับเขา ชื่อกินหรูดูดาว
อ่ะ หมดอะทุกคลิป
และทีมงานที่นำเราไปเที่ยววันนั้นนะคะเขาให้การบริการพี่และเขา
นี่แล้วมันดูมันทำกับผมท่านผู้ชม
แล้วก็กินอย่างหรูบริการอย่างดีการเป็นสมาชิกไทยไลฟ์การ์ดนะคะ
โคตรแย่ อ่ะอันนี้ไม่ให้ดู
มันก็เหมือนกับเป็นโบนัสของการทำประกันชีวิตค่ะ
ไทยไลฟ์การ์ดเปลี่ยนเบี้ยประกันชีวิตเป็นคะแนนสะสมรับสิทธิประโยชน์มากมายเฉพาะสมาชิกไทยไลฟ์การ์ดเท่านั้น
โอ้แล้วแลกอะไรตอนนี้ หมดฮะทุกคลิป ผมกดไลค์มันทุกคลิปอ่ะ
ขอบคุณไทยประกันชีวิตที่ทำให้ชีวิตพี่พิเศษกว่าใคร
มาใหม่ผมก็กด
ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
คราวหน้าเนี่ยผมไม่กดให้แล้ว แม่งมาทำกับผมอย่างนี้ แม่ง เนี่ยดูกดไลค์ให้มันอะ แม่ง และความจริงฮะมาครับ อี พี พวกเนี้ยเขาโกงอะเขาโกงเขาเซ็นมา ผมดูจากโรงเรียนมาเขาแค่ที่โรงเรียน สุดท้าย เนี่ยผมกดให้ทุกคลิปอะ แล้วมันดูเขาทำกับผม แย่มาก เดี๋ยวดูเขาทำกับผม แล้วทำไมมันแหลกจัง เนี่ยมันดูเขาทำกับผม เอามันยังลงไม่เสร็จดีกว่า ยังไงเนี่ย โอ้แล้วใครมากดให้นะ ทำไมแต่เขาไม่เชื่อผม นี่ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเลยและอย่าลืมอ่ะอย่าไปกดติดตามให้ ben gg gamer อย่าไปกดให้มัน แม่งมันอยากทำกับผมอย่างนี้เองอ่ะอันนี้น่าจะเป็น มิสเตอร์ เบียร์ นั่นแหละเพื่อนผมมิสเตอร์เบียร์ มิสเตอร์เบียร์ก็ไปกดติดตามให้มิสเตอร์เบียร์ได้ผมอ่านดูหรือเปล่าไม่รู้ ขอตัวลาครับครับอย่าลืมอย่าไปกด บี เอ็น จี กดติดตามให้ ben gg the gamer อย่ากดนะ